ครับผมคนใหม่แล้วก็ผมนำข่าวสารของ ACT ไปบอกน้องๆนะครับ ที่เขาถือ USDT อีก chain หนึ่ง มาเข้าร่วมกับ ACT เรา ก็ได้ประมาณ 3-4 ยุทธรหัสนะครับ แล้วก็ ให้เขาทำเป็นยูโรติ๊กไปเขาเห็นว่าเป็นช่อง ทางที่เขาเกิดรายได้ครับเขาก็เข้า
Warrior ครับผม
มากครับ
โอเค ครับ
ก็
ต่อครับ
ได้มา ก็ นำมันเป็นช่องว่างระหว่าง ของคนเก่านะครับ กับคนใหม่ ซึ่งมันรวมกันพอดี ราคาเหรียญก็ไม่สูงมาก นะครับ V2 แล้วก็บอกน้องๆว่าลงทุนได้นะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็อายุ 16 ปีก็มี 18 19 อย่างเงี้ยครับผมไปคุยกับเขา
ครับ
เขาก็เห็นดีด้วยครับ
ครับผมน้องดาวครับ ขอบคุณครับพี่มานะ
ขอบคุณครับ
แล้วคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่พี่แอ๊กพูดเมื่อสักครู่บ้างครับอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มองแล้วคือทุกอย่างมารวมกันพอดี แล้วก็ให้ มันเปิดโลกกว้างอะครับ จากหลายๆ
ครับผม
chain มารวมกันเนี่ย ของเราก็อยากให้อาจารย์มี chain ของตัวเองครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มานะครับ
ขอคนที่ไปคุยกับคนคนอื่นข้างนอกเยอะๆที่ต้องรับแรงกดดันจาก community มา อย่างพี่นานากับพี่แม็กขอฟังหน่อยครับแล้วก็หลายๆมุมหน่อย ขอพี่นานากับพี่แม็กครับขอบคุณครับ
นานากับพี่แม็กครับเชิญครับ พี่นานาต่อสู้กับไมค์เปิดได้ไหมครับ ส่งซิกหน่อยครับส่งซิกหน่อยได้ไหมครับ พี่นานาตีกับไมค์ทุกวันเลยนะครับอ่ะ นะครับ ได้ไหมครับ พี่แม็กได้ไหมครับอ่ะสองคนนะครับผม ได้ไหมเอ่ย
คุณนาโนขอพูดค่ะ
อ่ะพี่เก่งเชิญครับ
อ่ะพี่เก่งเชิญครับ
สวัสดีค่ะได้ยินนะ
ได้ยินครับ
อันนี้เรียกว่าเปิดโลกค่ะ สิ่งที่แอคทำตอนที่อยู่กับแอคอะ เชื่อไหมว่า
พี่เก่งพี่เก่งเสียงไมค์พี่เก่งมันขาดขาดหายหายแบบใกล้บ้างไกลบ้างอะ พี่ใช้
ได้ยินไหมคะ
เนี่ยได้ยินแล้วพี่ชัดละเดี๋ยวงี้พี่เก่งเดี๋ยวคืนนี้เล่าเรื่องผีไม่สนุกพี่เซตไมค์ไว้ตั้งแต่ตอนนี้ให้มันดีเลย
ได้ค่ะ
โอเคดีเลยพี่ชัดชัดแจ๋วแหววไว้พี่เอาเลยพี่ลุย
อ่า คือตอนเนี้ย เรียกว่าเปิดโลกสำหรับพี่เนาะเพราะว่าชีวิตอยู่แต่บันเทิงมาตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็ตอนที่ได้ร่วมงานกับแอคก็อยู่ใน section ของบันเทิงแต่ก็จะทำข่าว PR หรือใดๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยสนใจ ไม่เคย อะไรกับเรื่องพวกนี้เลยเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว แต่พอวันหนึ่งที่พี่ได้เข้ามา เจอ พี่นานาพี่แม็กพี่ช้างแล้วยิ่งวันนี้ พี่ก็ฟังพี่แอ๊กพี่ยิม พี่ทุกคนที่พูดพี่นัทที หรือในห้อง Baby Boomer พี่ก็เข้าไปฟัง ไม่ว่าจะเป็นพี่ชาลีแต่เราไม่มีความรู้เลยแต่ตอนนี้ซึมซับมาโดยตรงถึงว่าเฮ้ยพี่เห็นช่องทางในการที่ว่านอกจากจริงๆเข้ามาตีบอส เพื่อที่จะให้มันเกิดรายได้แต่ว่า commu ที่แอคสร้างอ่ะมันมีมากกว่านั้นมันซ่อนอะไรที่ถ้าเรา ทำตามหรือศึกษาแอคมันจะเห็นว่า อย่างการ swap เป็นต้นตอนแรกพี่ก็ทำไม่เป็นนะ ก็ปรึกษาพี่นานาพี่ทางพวกอะไรพวกนี้ฮะเขาก็สอนแล้ววันนี้อย่างที่พี่ติ๊กพูดเอ่ยพี่เนพูดเอ่ย เรามีความรู้สึกว่าอ๋อมันมีช่องทางที่เป็นแบบ มันสามารถเอาตัวเข้าไปได้โดยที่การลงทุน ย่อมมีความเสี่ยงแต่สำหรับพี่อ่ะไม่เคยอยู่ในสายตาแต่วันนี้ สิ่งที่แอคและทุกคนทำให้พี่เข้ามาสู่ตรงเนี้ย พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้ววันหนึ่งพี่ก็ จะพัฒนาตัวเองในการที่หยอดกระปุกเรื่องของการที่เป็นแบบเนี้ย ในความรู้สึกพี่อ่ะพี่ก็เลยอยากให้ทุกคนหลายๆคนเปิดใจแล้วมองเห็นช่องทางในการที่
ในฐานะที่พี่เป็นคนใหม่อะครับพี่เก่ง
มัน ค่ะ
พี่คิดว่าพี่ตอนเนี้ยคิดว่าตัวเองมีความรู้มากขึ้นเก่งขึ้นไหมครับหลังจากพี่ไปใช้เว็บ3เป็นใช้กระเป๋าบล็อกเชนเป็นต้องมีค่าแก๊สต้อง swap ต้องถอน USDT เอา USDT ไปแลกเป็นเงินบาทจริงเนี่ย มันคำว่าเปิดโลกของพี่ตรงนี้พี่มองว่าพี่เก่งขึ้นไหมส่วนตัวแล้ว
มันดีขึ้นแอคเรียกว่าดีขึ้นไหมแต่เก่งขึ้นไหมมันก็ยังแบบเหมือนเปิดซิงอะเนาะคือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความรู้มากขึ้นเก่งขึ้นไหมใช่แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันเห็นช่องทางมากขึ้นด้วยค่ะ
พอใจกับตัวเองไหมฮะเริ่มพอใจกับตัวเองไหมตอนนี้
ที่มากนะพี่แอ๊กมาก
อืม
เพราะว่าชีวิตพี่เจอแต่บันเทิง
อันนั้นแหละคือคำว่าเก่งขึ้นของผมก็คือถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราภูมิใจในตัวเองชอบตัวเองมากขึ้นนะแปลว่าเราเก่งขึ้นแล้วนั่นแหละสำหรับผมครับ
ตอนนี้คือพี่แบบไม่วันหนึ่งอ่ะเหมือนพี่เพชรบอกว่าตื่นมาพี่ก็ต้องแบบ เปิดเอเสร็จละ ดูกระเป๋าละ ดูความเคลื่อนไหวของพี่ๆละห้องไหนเปิดอะไรอย่างนี้มากกว่าคือเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะแอค ทุกอย่างแบบ มันเปลี่ยนแบบ ทำให้เรา แบบมั่นใจมากขึ้น ก็ภูมิใจนะแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนเลยทุกๆคนจริงๆแล้วก็ทุกๆคนให้ความรู้แบบไม่กักเลยนะพี่แอ๊ก วันนี้ฟังแบบพี่เนเอยพี่ติ๊กเอยพี่ช้างเอยพี่นานาพี่แม็กที่พยายามจะสอนที่แบบ ไม่ว่าในห้อง Boomer ทั้งหมดอะฮะพี่ยอดเอยพี่ทุกคนเลยค่ะ แล้วเราเก็บมาเราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ไปถาม
อืม
ทยอยถาม เพราะว่าการไม่รู้ไม่ใช่ว่าเป็นคนโง่ แต่การที่ไม่กล้าถามเท่านั้นแหละ การที่ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้เท่านั้นแหละ พี่ว่า
โง่ต่อไปอืม
มันโง่ ค่ะ
<chuckles> ถ้าไม่รู้ไม่ถามด้วยก็จะโง่ต่อไปครับขอบคุณครับพี่เก่ง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ชาตรีพี่แม็กพี่นานานะครับใครก็ได้นะครับ อีกสักสองคน พี่ยอดนะครับ
อ่ะ
พี่มาลีด้วยก็ดีนะครับเพราะพี่มาลีสรุปได้แล้วก็พี่กุ้ง นะครับ ประมาณนี้พี่ปุ้มนะครับแถวๆนี้นะครับขอสองสามคน นะครับเดี๋ยวเราปิดห้องกันแล้ว
อ่ะ พี่
เชิญ
โอเค
ปุ้ม
ครับว่าวันนี้เข้าใจอะไรบ้างจากที่ผมพูด
พี่ปุ้ม พี่ปุ้มเข้าใจได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับผม
อุ๊ยเสียงสะท้อนหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้สะท้อนครับเมื่อกี้เสียงพี่ปุ้มกับเสียงพี่ มาลีชนกันพอดีครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
โอเคครับ
งั้นขออนุญาตพูดนะคะ
งั้นให้พี่มาลีพูดก่อน
ครับเรียนเชิญครับ
พอดีพี่ก็เด้งเข้าเด้งออกนะเพราะฉะนั้นพี่ฟังอาจารย์
เรียนเชิญครับ <chuckles> ครับ
<chuckles> ได้แบบไม่ต่อเนื่องแต่เข้าใจ
ครับ
ว่าตีความว่าอาจารย์ตอนเนี้ยอยากฟังความคิดเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์ทำขณะเนี้ยเราคิดเห็นเป็นอย่างไร นะคะ
ครับ
ก็ต้องถ้าในประเด็นตรงนี้ก็ต้องบอกว่า หลังจากที่ Swap to Asset เนี่ย มันเสถียรมากขึ้นและอาจารย์มีแคมเปญนี้ออกมาใน asset.com เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
การเกมตีบอสเนี่ย สิ่งที่เราได้ SocialFi Coin เนี่ยนะคะ การ Swap to Asset ได้ Reward
ครับ
นะคะ SocialFi Coin ต่างๆมันมีส่วนที่เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ กับคนคนนั้น ตามที่อาจารย์บอกถ้ามองเห็นก็เล่นได้ และการที่มี ติดให้ติดยศตรงนี้อีกนะคะมันก็ยิ่งช่วย
ครับ
ให้ซึ่งมันเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยได้ มันเหมือนกับการลงทุนกับตัวเองเนี่ย เราลงทุน และการเติบโตของตัวเอง ไปได้การที่จะมียศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่จะรักษายศให้มันต่อเนื่องไป
ครับ
ตรงนี้ อาจจะต้องแบบมองให้เห็นมองให้ออกแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนักยิ่งมีทั้งพี่ยิมขากับมีอาจารย์แอ๊กเนี่ย
ครับผม
หรือจะมีลุงแอ๊กเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะที่แจก reward ให้
ครับ
ในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งสร้าง ผลประโยชน์สร้างรายได้ ให้กับคนคนนั้นให้กับผู้ลงทุนคนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปั้น
ครับ
ปั้นพอร์ตของเราหรือปั้น ยศของเราเนี่ยให้เติบโตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่อะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ว่าคิดว่าตอนนี้จากเท่าที่มอง
ครับ
หลายๆคนก็ค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็อาจารย์ก็จะมองเห็นว่าพวกเราพยายามที่จะติดยศกันอย่างถ้วนหน้า
ครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ อีกหน่อยเนี่ย
ครับ
คนที่เข้าห้องนี้ก็จะเห็นทั้งแผงเลยอะค่ะ ข้างบนข้างล่างก็จะมียศติดกันทุกคน
อา ครับ
นะคะ Ecosystem ข้างในก็จะดีมากด้วย
ครับพี่มาลี
เชื่ออย่างนั้นมากเลยค่ะ
ครับพี่มาลี
พี่ปุ้ม พี่ปุ้ม
ขอบคุณพี่มาลีครับ
จะบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับ Swap to ASET มาตั้งแต่ต้นเนาะ <chuckles>
ครับ
ก็ Swap ร่วม Swap มาทุก ตลอดอะค่ะ ก็จะเห็นว่า มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความเร็วจำนวนเหรียญหรือว่า ส่วนประกอบอื่นๆที่มาด้วยอะค่ะ ก็คิดว่าอาจารย์พัฒนาขึ้นมาได้อย่างดีมาก
ครับ
คือเรื่องส่วนตัวเรื่องเหรียญ V2 V4 พี่ปุ้มว่าพี่ปุ้มเห็นอนาคตดีมากๆอยู่แล้วอะค่ะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับพี่เนาะก็คือ พี่จะบอกว่าพี่อะไม่เคยเล่นเกมเลยนะ <chuckles> ไม่ว่าจะอะไรก็ตามไม่เคยเล่นเกม
อืม
ไม่เคยเปย์เกม ไม่เคยอะไร แล้วก็ไม่เคยชวนเพื่อนหรืออะไรทั้งนั้น แต่ว่าเนี่ยพี่ปุ้มมาเห็นใน referral ที่อยู่ใน ASET
ครับ
มัน join friend ขึ้นมา 26 คนน่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่พี่ทำไปแล้วมีน้องๆ มีเพื่อนๆมาจอย เออเขาก็ตามมาจริงๆได้ด้วย
ครับ
มันก็มองดูว่ามันเหมือนกับเปิดโอกาสให้คนเข้ามารู้จัก ACT ได้มากขึ้นอีกทางหนึ่ง
ครับ
จริงๆก็มองว่าเกมมันก็เป็นอะไรที่เป็น strategic อย่างหนึ่งที่จะดึงคนให้มารู้จักกับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็จริงขอบคุณอาจารย์ มากๆนะคะที่
ในฐานะ Organizer ครับพี่ปุ้ม
นำสิ่งนี้มา ค่ะอาจารย์
ตั้ง ในฐานะ Organizer ตั้งแต่ที่เราเชื่อม ACT กับ ASET เนี่ยเว็บ2กับเว็บ3เข้าด้วยกันเนี่ย และดันจนมาถึงวันเนี้ย10กว่าวัน20เกือบจะ20วัน พี่ปุ้มมองเป็นยังไงบ้างครับว่าแคมเปญนี้ถือว่า อยู่ในคะแนนที่พอใช้ได้ไหมครับพี่ ในภาพรวมในทุกๆมิติหลายๆมิติติได้เลยครับพี่ติได้เลย
คำว่าพอใช้ได้มันเกินมามากแล้วอะค่ะอาจารย์ คือจริงๆแล้วมัน พี่ปุ้มชอบตั้งแต่ตอนที่อาจารย์ไม่มี ad เนาะเพราะว่าปกติอาจารย์ก็จะ pay advertising เยอะแต่สิ่งเนี้ยมันคือแบบเราไม่ใช้
ประหยัด
ad เลยอะแล้วก็ให้คนเข้ามา connect กับสิ่งนี้ได้อะค่ะอาจารย์พี่ปุ้มว่ามันดีมากๆถ้าให้คะแนนก็ อยู่ตรงไหนดีอะคะอาจารย์ที่มากกว่า 100อะ มันไปกว่านั้นแล้วอะ
อืม
อ๋อพี่ปุ้มอย่าชมผมเยอะเดี๋ยว
100 แล้วครับ 100 แล้ว 100 แล้ว
หมีเด้งออก
100 แล้ว <chuckles> 100 แล้ว 100 แล้ว
<laughs> ไม่
พี่ปุ้ม
ตอนนี้ <laughs>
พี่ปุ้มชม
ไม่แต่จริงๆนะอาจารย์ <chuckles>
อืม
คือพี่อาจารย์คิดดูดิพี่อายุขนาดนี้แล้วพี่ไปชวนเด็กเล่นเกมอะจนตอนแรกเด็กมันคิดว่า LINE พี่ปุ้มโดน hack อะ
อย่าท่าทำข่าวตากระไตวินเอาไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องอิน คือทุกคนเห็นว่าเฮ้ย
ของพี่ปุ้มของพี่แอ๊กครับ
เจ๊ปุ้มไลน์โดน hack หรือเปล่า อะไรหรือเปล่า แล้วมันก็ไปคุยกันหลังบ้านด้วยนะว่า สงสัย LINE พี่ปุ้มโดน hack แน่ ๆ มีแต่เรื่องเกม อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายก็มาเจอ เล่าให้ฟัง เขาก็ค่อย ๆ เข้ามา แล้วทุกคนก็ได้เห็น เงี้ยค่ะ แม้แต่น้องพวกแบบน้อง Freelance Backstage นู่นนี่นั่น ถามว่าวัน ๆ ทำอะไร บอกตีบอสนะเจ๊ อะไรอย่างเงี้ย ก็ตลกดีอะอาจารย์
ขอบคุณครับพี่ท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ
เรียน